สวัสดีค่ะ
ครับ ชื่ออะไรเรา
ชื่อแพรค่ะ
ชื่อจริงครับ
เอกพลค่ะ
เอกพลใช่ไหม
ใช่
อ่า มา ออกมา
หนูเหรอ
ใช่ อยู่กันกี่คนเนี่ย
สามคนสี่คนค่ะ
อ่า ไปนั่งกันให้เรียบร้อยหน่อย ไป พี่เป็นตำรวจนะ
เดี๋ยวขอเข้าไปหน่อยนะ
อืม
ได้
ทำอะไรกันเนี่ย
ทำงานค่ะ
ทำงานอะไร
ก็
วางโทรศัพท์ก่อนนะ
ไลฟ์สด
เราทำอะไรกันเนี่ยในเนี่ยหึ
ทำงานค่ะ
ทำงาน
งานงานอะไรล่ะ
ไลฟ์สดค่ะ
ไลฟ์สดเหรอ
ใช่
อืม ไม่ได้รับงานใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่
ชัวร์นะ
อืม
นะ เราเนี่ยกระทำความผิดฐานร่วมกันรีดเอาทรัพย์
อืม
นะเข้าเข้าใจข้อหากับสิทธิ์ที่พี่แจ้งหรือยัง
หนูพอทราบเรื่องนี้แล้วค่ะ และหนูไม่ได้หลบหนี
อ่าโอเค อืม
อืม
ก็ถูกจับกุม
พี่
เรา
ครับ
หนูไม่ได้ทำผิดขนาดนั้นพี่
เขาไม่เห็นเลยเหรอตัวเล็กแค่นี้เอง
พี่หนูไม่ได้ทำอะไรผิด
มันก็ต้องไปกับพี่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
ครับ
หนูไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่อย่าขัดขืนนะ
พี่อย่าอย่าทำเหมือนหนูกระทำความผิดให้หนู
อ่า เข้าใจ พี่เข้าใจนะ ไป นะ
ใส่ลง
หนูยังไม่รู้เลยว่าทำทำไมทำไมหนูต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย
เห็น